สวัสดีครับ พบกับผมนะครับตาม ที เอ็ม จากช่อง ที เอ็ม Smart ครับ วันนี้ก็นี่เลยครับรีโมท flysky i six x ครับ ที่เพื่อนๆเห็นถือรีโมทมาอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งอยากจะข้องหายข้องใจนะครับ วันนี้ผมก็มาทดลองดูว่ารีโมท flysky i six x ของเจ้าตัวนี้ครับ มันจะบังคับได้ไกลกี่เมตรครับ เพื่อนๆก็อยากจะรู้เหมือนผมใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็มาไขข้อสงสัยเลยครับ ว่ามันจะบังคับได้กี่เมตรครับ นี่ครับ เครื่องมือสำหรับการวัดผม ผมก็จะทำแบบนี้เลยนะครับ ก็จะติดใส่หน้ารถครับ แล้วก็ผมจะใช้แอปจากโทรศัพท์มือถือนะครับ จี พี เอส วัดระยะทาง ก็มันจะบังคับได้กี่เมตรครับอยากรู้เหมือนกัน ผมจะขับไปจนใบพัดดับเลยนะครับ นี่ครับเส้นทางผม ก็จากตรงเราอยู่ถึงตรงนู้นนะครับ ก็ประมาณ สามสี่ร้อย เมตรนะครับ ของถึงป่าหญ้าเลยครับ เพื่อนๆก็คงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ไปเลยครับ ครับเพื่อนๆผมก็ได้เชื่อมต่อ จี พี เอส เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เราอยู่ห่างจากรีโมทสองเมตรนะครับนู่นครับรีโมทผมวางไว้ตรงนู้น นี่ครับสองเมตร นี่ครับ เครื่องวัดเราก็อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวขอตัวไปเปิดรีโมทก่อนครับโอเคครับ ผมจะเร่งแค่นี้พอนะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาลองดูกันครับว่าจะไปไกลแค่ไหนครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ สตาร์ท ลุยป่าเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เราก็มาไกลประมาณสามร้อยสิบเอ็ดเมตรแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มอเตอร์ก็ยังไม่ดับอยู่ครับ ก็สุดถนนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปต่อได้อีกอยู่ครับ เดินไปต่อได้ประมาณ สิบกว่าเมตรอยู่ แต่จะลองเดินไปดูครับว่ามัน มอเตอร์จะดับไหม เห็นอะไรครับเพื่อนๆ ก็สามร้อยสิบเก้าเมตร สามร้อยยี่สิบเอ็ดเมตรแล้วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ได้ไกลมากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ขอ วัดแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะไปต่อไม่ได้แล้วครับ นี่ครับสุดถนนแล้วครับ มอเตอร์ก็ยังหมุนอยู่เลยครับ ครับเพื่อนๆก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวัดความไกลของ รีโมทของ flysky i หก X นะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ไกลกว่านี้อีกอยู่ครับ แต่ว่ารถผมไปไม่ได้แล้ว แล้วผมก็ไปไม่ได้ด้วยสุดถนน ครับ ดูสภาพรถสิครับ <laughs> เละเลยครับ นี่ครับล้อล้อรถไม่เหมือนล้อรถเลยครับ มีแต่ล้อโคลนครับ <laughs> สภาพ กว่าจะกลับมาได้ครับ เอาซะเละเลย สำหรับความไกลของเจ้ารีโมท flysky i หก X ตัวนี้นะครับ ผมวัดผมก็วัดได้ประมาณนี้นะครับ นี่บนหน้าจอเลยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะได้ไกลกว่านี้อีกอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองมาวัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝนเริ่มตกแล้วครับ เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย